สดจากครัวร้านหรอยทางเข้ากองบิน56สวัสดีครับ เมนู กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา น้ำมันเดือดใส่กะหล่ำปลีลงในกระทะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย นะครับ ต่อไปก็ใส่ความอร่อยลงไป แล้วก็น้ำปลาครับนี่กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา ต้องใส่น้ำปลาเป็นตัวหลัก เหล้าจีนแย่ๆนิดหน่อยเหยาะๆไม่ใช่แย่ๆเหยาะๆเหยาะเหยาะเหยาะ ผัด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  เอาละครับผัดผัดเรื่อยๆเลยผัด นะครับ เมนูนี้ง่ายๆแต่อร่อยนะครับเป็นเมนูที่ ลูกค้าทางภัตตาคารโรงแรมเขานิยมกันมาก นะครับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา นะเป็นเมนูที่ ไม่ยุ่งยากไม่ซ้ำซ้อน แล้วก็กินทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้ง ต้องเน้นกะหล่ำปลีที่สดและกรอบนะครับ แล้วก็รับรองว่าเมนูนี้หนึ่งเมนูเสร็จเรียบร้อยครับแป๊บเดียวนะครับเมนูนี้ไม่ช้าลูกค้านั่งยืนรอหน้ากระทะได้เลย นะครับ รอหน้ากระทะได้เลยครับ ทำกินได้ครับทำขายรวย เมนูเด็ดๆจากร้านหรอยทางเข้ากองบิน56นะครับ ร้านหรอยทางเข้ากองบิน56ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ นี่เป็นเมนูที่สุดยอดนะเอามาดูกันมาดูกัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจานเริ่มรือ นี่แหละครับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาที่ ครัว ร้านหรอยทางเข้ากองบิน56หาดใหญ่ครับผม มารู้จักน้ำแกงส้ม ตาลุงหรอยกันครับน้ำแกงส้มตาลุงหรอยนะครับปริมาณ250ซีซีนะครับอันนี้รสมะนาวสูตรมะนาวนะครับ250ซีซีเพิ่มน้ำอีก500ครับเครื่องปรุงไม่ต้องใส่อยู่ในซองหมดแล้ว แล้วก็เตรียมวัตถุดิบจะเป็นเนื้อปลาหรืออะไรก็แล้วแต่รวมทั้งผักไม่เกินครึ่งกิโลนะวิธีทำใส่น้ำแกงกับน้ำตั้งให้ไฟเดือดเต็มที่แล้วก็ใส่ลงไปแล้วใส่ปลาใส่ผักลงไปพอสุกกินได้เลยให้แบบนี้ครับไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่นี่เรียบร้อยแล้วครับร้อยง่ายๆกับลุงหรอยกันครับ